สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Plus Energy EP 3 นะคะ ก็ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ Healing ตัวเองนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างทำงานหนักเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครียดของการทำงานหรือเครียดในเรื่องอื่นๆก็ตามนะคะ ถ้าหากมีเวลาวันหยุดนะคะ ลองหาเวลาไปเที่ยวตามต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็จะมาแนะนำเลยว่า ถ้าเราไปเที่ยวที่ทะเลนะคะ ก็จะเป็นการฮีลจิตใจเราได้มากขึ้น เพื่อรับพลังบวก รับพลังเต็ม 100% เพื่อให้เรากลับไปสู้กับชีวิตในการทำงานหรือชีวิตต่างๆที่จะต้องเข้ามาในชีวิต เวลาเราเจอความเครียดใช่ไหมคะ ก็จะมี 5 เหตุผลที่เราควรจะไปเที่ยวทะเลเพื่อจะช่วยเยียวยาจิตใจของเราได้นะคะ เพราะพลังแห่งสายน้ำเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกชุ่มชื่น เวลาที่เราได้เห็นสายน้ำในทะเลหรือว่าจะเป็นแม่น้ำก็ได้นะคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบทะเลก็ไปเที่ยวน้ำตก หรือแม่น้ำลำธารได้เลยนะคะ พลังของน้ำเนี่ยจะมีแต่ความเย็นสบายตาแล้วก็สบายใจเวลาที่เราอยู่ในทะเลหรือแม่น้ำก็ตามนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จิตใจสงบคลายเครียด แล้วก็ช่วยทำให้เรามีความสุขได้มากขึ้นนะคะ และอย่างที่สองเราจะมีโอกาสได้รับแสงแดดอุ่นๆนะคะ <coughs> เวลาเราไปเดินชายทะเลในช่วงที่ <coughs> เช้านะคะ ซึ่งแดดยังไม่แรงมากเนี่ย ก็จะทำให้เราได้สัมผัสแดดที่จะมาส่องกระทบในผิวหนังเราเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เราได้รับวิตามินดีเข้าสู่ร่างกายนะคะ แต่ถ้าแดดในช่วง 9 โมงถึง 3 โมงเนี่ยไม่ควรจะไปออกแดดเลย แต่ในกรณีที่เราจะไปเล่นน้ำทะเลว่ายน้ำหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็ขอให้ทาครีมกันแดดทุกๆ 2 ชั่วโมงด้วยหรือตามที่เราสะดวกเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ผิวเราเนี่ยเจอแดดแล้วเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้นะคะ สิ่งที่ 3 สีฟ้าของน้ำทะเลเนี่ย คือเวลาใครๆเห็นสีฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าหรือสีฟ้าที่เป็นตัวสีภาพวาดหรืออะไรก็ตามหรือทะเลเนี่ย น่าจะเหมือนกันก็คือจะทำให้เรารู้สึกสบายตา โดยเฉพาะเจี๊ยบเนี่ยเป็นคนที่ชอบทะเลมาก พอเห็นน้ำทะเลแล้วเนี่ยกว้างใหญ่ไกลๆนะก็คือแบบจะรู้สึกสบายตามากนะคะ หรือเวลาเรานั่งเครื่องบินก็ตามนะ ก็ ช่วงกลางวันเราก็จะเห็นท้องฟ้าในเวลาเครื่องบินน่ะบินสูงใช่ไหมคะเราก็จะเห็นสีฟ้าของท้องฟ้าหรือปุยเมฆขาวนุ่มเนี่ยทำให้รู้สึกสบายใจนะคะ ซึ่งกลับมาพูดถึงสีฟ้าของน้ำทะเลเพราะว่าแนะนำให้ไปเที่ยวทะเลเพื่อฮีลใจนะคะ ก็คือจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายไม่แตกต่างจากการที่เห็นน้ำทะเลเลยเพราะ การยิ่งได้เห็นสิ่งโล่งๆที่เป็นสีฟ้าเนี่ย ทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยดีมากขึ้นนะคะ คนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยก็ จะชอบสีฟ้าหรือสีน้ำเงินมากกว่าสีอื่นๆเพราะมันสบายตา แล้วก็ กลิ่นไอของทะเลนะคะซึ่งมันเป็นความธรรมชาติของทะเล ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า มันมีไอของความชุ่มชื้นหรือแม้กระทั่งน้ำตก รวมถึงชายฝั่งทะเล ก็จะ สามารถที่จะได้รับกลิ่นไอจากท้องทะเลความเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งสามารถแทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือดเราได้เนี่ยก็จะเข้าไปกระตุ้นสมองนะคะเพื่อให้เราหลั่งสารเซโรโทนินทำให้เรารู้สึกสงบและผ่อนคลายสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า และสุดท้ายเลยคือเสียงคลื่นทะเลใครชอบมั่งเวลาไปพัก ติดริมทะเลก็จะได้ยินเสียงคลื่นทะเลเนี่ยพัด ซัดเข้ามานะคะ ทำให้เราค่อนข้างหลับสบายมันก็คือเหมือนเป็นเสียงธรรมชาติคล้ายๆกับเสียงน้ำตก ที่เวลาเราไปพักและอยู่ใกล้เสียงสายน้ำนะก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย ได้รับพลังบวกนะคะซึ่งจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย นะคะแล้วก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็ได้รับพลังบวกอะค่ะก็คือ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถลองไปทำได้นะคะอันนี้เจี๊ยบก็สรุปย่อๆมาจาก5เหตุผลทะเลที่ช่วย เยียวยาจิตใจของมนุษย์ได้นะคะต้องขอบคุณข้อมูลจาก ดร.อรวรรณนะคะที่เป็นเว็บไซต์ที่เขียนเหตุผล ของทะเลที่ช่วยเยียวยาจิตใจได้นะคะซึ่งรายละเอียดสามารถไปอ่านที่เว็บไซต์ของ drorwan.com ได้เลยนะคะในชื่อเรื่อง5เหตุผลที่ทะเลช่วยเยียวยาจิตใจของมนุษย์ได้นะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดค่อนข้างมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆลองไปฟังดูนะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับรายการ Plus Energy EP ต่อไปนะคะว่าจะได้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย